ธาตุไฟช่วงนี้กำลังเดินหาแสง เดินหาความหวัง เดินหา จุดมุ่งหมาย เดินหาแสงสว่าง ก็คือขยันน่ะ กลายเป็นว่าเราเป็นคนขยัน เราเป็นคนที่ที่จะต้องเดินหาคำตอบ วิ่งหาคำตอบ หรือ เอ่อ เป็นคนสู้ชีวิตนะครับผม ไม่ได้พูดเพ้อเพ้อหรือแบบว่าพูดภาษาย้อนแย้งนะ เราต้องแก้ไข เราต้องสู้ชีวิต เราต้องเดินต่อ เราต้องไปต่อนะครับผม นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละครับผม ในไพ่ก็บอกมาว่าต้องไปต่อ พลาดมาเท่าไหร่ แพ้มาเท่าไหร่ ไม่เป็นไรนะ สู้ต่อสิครับ เรายังมีโอกาส เรายังมีคนข้างหลัง เรายังมีอะไรต่อมีอะไรให้ต้องทำอีกเยอะแยะมากมาย สิ่งที่ในไพ่บอกนะ ในอดีตเนี่ยมันล้ม มันพลาดมาแล้ว ไม่ต้องกลัว ถ้าคุณกลัว ถ้าคุณแพ้ มันก็กลายเป็นว่าเราแพ้ แต่ถ้าเราลุกได้ เราเดินได้ นั่นคือเราชนะ เราชนะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าเรา ตั้งใจที่ จะเดิน จะก้าว เอ่อ ให้นึกถึงละคร เอ่อ เลือดอาบ ตัวตั้งแต่หัวจรดเท้า ถ้าใจไม่ตายนะ ก็สู้ต่อไป ถ้าเราสู้ได้นั่นคือชัยชนะนะครับผม ไพ่บอกว่าชัยชนะ แต่ถามว่าแล้วเราจะสู้ได้ยังไง ในเมื่อมันมีแต่แขนแต่ขาสมอง แค่นั้น อ้าว ก็สู้ต่อสิ เพราะว่า เหนือสิ่งอื่นใดในความเป็นธรรมชาติ มันมี เหนือธรรมชาติขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะ มันไม่ใช่แค่เราที่มันล้มระเนระนาดไปแล้ว แขนหักขาหัก เลือดท่วมหัว เราก็ยังมีโอกาส แม้จะไปว่าเราทำไม คนมันต้องสู้อ่ะ มันก็ต้องสู้ จะแขนหักขาหัก ในเมื่อมีชีวิตแล้วอ่ะ เราต้องปรับทัศนคติไง เราต้องสู้ต่อ เราต้องไปต่อจนได้ อย่าลืม ต้องไปต่อจนได้ และต้องไปต่อให้ได้ สาเหตุที่พูดแบบนี้ เพราะคุณยังมีโอกาส มีตัวช่วย มีสิ่งดีๆ มีเทวดา มีคนสนับสนุน คน support คุณอีกเยอะนะคะ ผมให้คุณได้ไปต่อ ฉะนั้นถึงได้พูดว่า เราต้องต่อ เราต้องสู้ ไม่ว่าจะอะไรยังไงกับชีวิตเรา แขนจะหักขาจะขาด ลิ้นจะโดนกุด หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าตราบใดเรายังมีชีวิต เรายังมีลมหายใจไปต่อเนาะ ไพ่บอกว่ามีคนช่วยเราอยู่นะครับผม จะมีคน support จะมีคนเสนอแนะ หรือมีคนจูงเราไป ดึงเราไปนะครับผม เรารอดแน่ๆแหละ เรา มัน จะพูดว่ามันถึงเวลาตกอับหรือดับไปแล้ว มันก็ต้องมีวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต มันต้องมีการเดินขึ้นลุกขึ้นแล้วไปต่อ เห็นไหมฮะ ไพ่บอก ไพ่ชุดที่สองบอกว่าไปต่อได้ ไปต่อเถอะ มันมีโอกาสอยู่แล้วนะครับ ไพ่ก็บอกว่าเราต้องเดินไปข้างหน้าแล้วนี่คือแสงไฟกองไฟเล็กๆ แสงไฟเล็กๆ มันก็ยังเป็นจุดเป็นประกายเป็นโอกาสให้เราได้ ฉะนั้นถ้าเราล้มหมื่นล้านพันล้าน ล้มแบบระเนระนาด ล้มแบบสมมตินะ ไฟไหม้เหลือแต่ตัวคนเดียว เราก็ไปต่อได้ เราต้องไปต่อให้ได้ เพราะโอกาสมันมา เพราะโอกาสมันมี เราไปต่อได้อย่างแน่นอน จำคำพูดพี่สนไว้เนาะ เราต้องไปต่อให้ได้อย่างแน่นอน ต้องไปต่อให้ได้นะครับผม โอกาสมี วาสนามี ในเมื่อเรายังไม่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว นั่นแสดงว่าเราต้องมีโอกาสอยู่แล้ว ให้คิดแบบเป็นกำลังใจ เป็นบวก เป็นกำลัง เป็นพลังให้ตัวเองเนาะ เราถึงจะต้อง เราถึงต้องรอดอะ จะ จะ จะพูดว่าล้มมาสักกี่ครั้ง มันก็ยังไม่ตาย แสดงว่ามันต้องมีโอกาสอยู่แล้วนะครับผม นักธุรกิจใหญ่ๆเขาก็ล้มมาหลายรอบนะ แต่เขาใจสู้ แต่เขา เขาบริหารเป็น ฉะนั้นเขายังมีโอกาส เขายังมีมันสมอง เราก็เหมือนกัน เราก็เป็นคน เราก็มีมันสมองเหมือนเขา เพียงแต่ว่าอาจจะช้าบ้าง ไวบ้าง ก็แล้วแต่ แต่เรานะครับผม ธาตุไฟรอบนี้รอดนะจ๊ะ นะครับผม มีคน support มีไอเดียดีๆ มีคนแนะนำ มีคนแบบว่า อืม ถ้า ถ้ามองไม่เห็นคนก็เทวดามีช่วยแล้วละ เทวดาเขาก็ยื่นมือมาช่วยแล้วนะ อืม นี่ไง เห็นไหม คนรัก คนชอบ คนสนับสนุน คน support เยอะแยะมากมาย พร้อมที่จะไปต่อได้ แต่ที่แน่ๆ ถ้าล้มเรื่องการเงินไม่ต้องกลัวเลย ก็ทำตัวเป็นบุคคลล้มละลายหรืออะไรไป เราแค่รู้ผิดรู้ชอบ มีความรับผิดชอบ แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาทำนะ จน มันก็ต้องคืนเขาได้นั่นแหละนะครับผม แต่ที่แน่ๆคือกำลังใจนะ ดูจากภาพอะกำลังใจคุณก็ดีดี จะเป็นอะไรที่แบบว่าสภาพแวดล้อมก็ดี เพื่อนก็ดี หรือแฟน หรือครอบครัว หรือมิตรสหาย หรือใดๆก็แล้วแต่ เขาเป็นกำลังใจให้ เขาดีกับเรา เอ่อ ประมาณว่าเขาเป็นพลังบวกให้กับเรา ฉะนั้นเราก็ไปสิ เราไปต่อได้ เราก็ไปนะครับผม เขายินดีที่จะ support เราทุกอย่างนะครับผม โอกาสของเราก็มาแล้วนะครับผม โอกาสนี้แหละเป็นโอกาสของเรานะ มันไม่ได้พูด พูดแบบเว่นเวอร์หรือเข้าข้างตัวเองหรือ ร้อยเรียงไปตามไพ่เพื่อเอาตัวรอดนะ นี่คือความเป็นไพ่ นี่คือความเป็นมหัศจรรย์ของเนื้อไพ่ที่เขาบอกว่าเราต้องไปต่อ เรามีโอกาส เราเป็นอะไรที่แบบว่า exactly อะ คือเฉพาะเจาะจงหรือ หรือสมมุติว่ามีคนอยู่สิบคน แต่ละคนน่ะมันมีแนวทางไม่เหมือนกัน แต่คุณน่ะเป็นบุคคลที่เทวดาหรือสวรรค์จัดสรรหรือโชคชะตาเขาลิขิตให้คุณต้องเป็นแบบนี้ เขาต้องฟาดคุณสามรอบสิบรอบหรืออะไรก็แล้วแต่ให้คุณล้ม แต่ไม่ให้คุณตาย แต่ขณะเดียวกันล้มมาแล้วฟื้นแต่ละรอบอ่ะมันมีโอกาสมันไปได้นะครับผม อันนี้ก็ยังไปต่อได้ แล้วเขาก็เลือกคุณแล้วว่าคุณต้องไปต่อ แล้วขณะเดียวกันการที่คุณไปต่อนั้น คุณก็ยังมีทุนมีอะไรมา support ที่จะให้ให้คุณไปต่อได้แบบว่า เออ มีกำลังใจ มีชีวิตที่แบบว่ามีมีความหมาย มีเป้าหมายมากขึ้นนะครับผม ไปต่อเดินต่อนะครับผมเห็นไหมสรุปแล้วคือช่วงเนี้ย จังหวะของคุณเนี่ย อืมมันเป็นเวลาที่ต้องต้องต้องทำต้องไปต้องอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะต้องก้าวเดินก้าวไม่อยู่กับที่อ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณเองก็พอใจ คุณเองก็มีบทเรียน และบทเรียนนั้นมันสามารถทำให้คุณก้าวต่อ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นบททดสอบพัฒนาอะไรหลาย ๆ อย่างได้ แล้วก็คุณเองก็เก่งด้วยที่ปรับตัว เอ่อปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมให้มันเกิดประโยชน์ให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดกับตัวเรา นั่นแสดงว่าเราเป็นคนฉลาดละหนึ่งเราเป็นคนที่เอ่อปรับตัวปรับ ทันต่อเหตุการณ์แล้วหนึ่งเนาะแล้วอย่างหนึ่งเรายังไม่เจ๊งนะเราต้องไปต่อคุณก็ดวงดีอีกหนึ่งนะ เทวดาคุ้มครองคุณอีกหนึ่งนะอืมเราแค่กังวลนะครับผมเราแค่กังวลเราแค่ไม่สบายอกไม่สบายใจนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงเรื่องแฟนอ่ะมันก็มีละทะเลาะเบาะแว้งกันอีกแล้วแต่สรุปสุดท้ายหันหน้าเข้าหากันคุยกัน แค่ทะเลาะกันนิดหน่อยมันก็คุยกันรู้เรื่องถ้าจะเป็นลักษณะของหุ้นส่วนหรือเพื่อนฝูงก็เหมือนกันนะครับผมมันก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะว่า ถ้าเป็นนักถ้าเป็นกลุ่มการงานที่ทำงานด้วยกันใครๆก็ไม่อยากจะให้เจ๊ง เราก็ไม่อยากจะให้เจ๊งเขาก็อยากไม่อยากให้เจ๊งเขาก็อยากจะให้มีเงินพอมีเงินปุ๊บมีสินทรัพย์มีมูลค่าปุ๊บเขาก็อยากได้เราก็อยากได้มันก็เลยต้องถกกันให้ให้มันอยู่ในจุด balance แสดงว่าเอาล่ะถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเรื่องบุคคลเรื่องเอ่อทีมงานหรืออะไรที่มันเกี่ยวกับบุคคลสองบุคคลขึ้นไปอะไรเงี้ย คุยกันเจรจาทำความเข้าใจกันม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 ีทางออกแล้วมันก็สามารถที่จะปรับ ทัศนคติหรืออะไรก็ได้ให้มันอยู่ในจุดกึ่งกลางแล้วก็ทำงานไปได้ด้วยดีนะครับผม อืมนะฮะนี่ไงอันเดียวกันเลยที่พูดไปเมื่อกี้หันหน้าเข้าหากันแต่สุดท้ายแลดูว่ามันจะเป็นลักษณะของเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมธุรกิจหรือหุ้นส่วนอะไรซะมากกว่าขอแค่คุยกันเนาะคุยกันให้เข้าใจตกลงกันให้รู้เรื่อง แล้วก็ ถอยคนละก้าวหรืออะไรยังไงก็ได้ก็ว่าไปเพราะว่ามันต้องทำงานร่วมกันน่ะจะทะเลาะกันไปทำไมในเมื่อผลประโยชน์ก็ผลประโยชน์ร่วมกันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังก้าวเป็นบันไดขาขึ้นน่ะมันกำลังดีมันกำลังรุ่งอ่ะฉะนั้นก็คุยกันดีๆนะครับผมแล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนประมาณว่าคุยกันแล้วตกลงกันแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่เราทั้งคู่ได้ พึงพอใจนะครับผมดีนะครับผมถือว่าดี ถ้าดูไพ่ดูดวงต้องพูดคำว่าดีรวยเฮงใช่ไหมใช่อันนี้คุณก็กำลังดีเหมือนกันประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับผม งานเงินความรักไม่มีปัญหานะ โอเค โอเค ในที่นี้หมายถึงว่าอยู่ในขั้นเต็มแปดเต็มเก้ายังไม่ถึงเต็มสิบถ้าเต็มสิบนี่คือคุณเฮงโคตรๆเลยนะครับผมเอาเป็นว่าเต็มแปดเต็มเก้าแล้วเอ้ยได้แปดได้เก้าเต็มสิบนะครับผมในในเลเวลของความรักการงานการเงินการเรียนอุปสรรคมองไม่เห็นนะแค่เราคุยกันแค่เราเจรจาทำความคุ้นเคยทำความ พูดคุยแล้วก็ละลายพฤติกรรมซึ่งกันและกันก็จบนะครับผมปัญหางานปัญหาเงินปัญหาอะไรมองไม่ออกเพราะมันไม่ขึ้นนะครับผมไพ่เขาไม่ได้แจ้งแจ้งแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเราต้องเป็นกำลังใจต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นกำลังใจเป็นเป็นความมุ่งมั่นเป็นอะไรที่แบบจะต้องต้องทำอ่ะมันเป็นปัญหาที่แบบเป็นปัญหาพื้นฐานเป็นปัญหาร้อยเรียงไปกับชีวิตประจำวันซะมากกว่าแต่ถ้าใครมีคดีความใจเย็นๆลอมชอมกันไปก่อนยังไม่สรุปนะครับผมถ้าเป็นกรณีทะเลาะวิวาทหรือขึ้นโรงขึ้นศาลหรือหมายจงหมายจับอะไรเงี้ยให้ชะลอชะลอกันไปก่อนเราเองต้องมีสตินะครับผมเรื่องมันยังไม่จบณตอนนี้ยังไม่ดียังไม่เคลียร์ยังไม่เป็นที่พึงพอใจเราชะลอเราทำตามกฎตามระเบียบเข้าไปก่อนนะครับผม แต่ดูท่าแล้วใช้เวลาเนาะ อ่ะงานด่วนงานเร่งงานเร็วงานจีก็มีอ่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้แหละการงานการเงินก็ดีฉะนั้น เก็บให้อยู่ทำบัญชีให้ดีขาเข้าขาออกเป็นอะไรบัญชีไหนอะไรต่อมีอะไรทำให้ดีเนาะเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบว่าฟุบฟับฟุบฟับเร็วรวดเร็ว เป็นโอกาสที่เราจะต้องฉกฉวยด้วยเพราะว่า ช่วงนี้เดือนสิงหาน่าจะมีวันหยุดหรือหรือเทศกาลหรือหยุดยาวหรือมีงานอะไรกิจกรรมกันเนี่ยเราดูแลบัญชีกันดีๆไม่มีปัญหาอะไรที่มันแบบว่าเจ๊งหรือโกงหรืออะไรเงี้ยไม่มีมีแต่ว่าให้เตือนตรงที่ว่าเก็บเงินให้อยู่นะครับผมเรากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอย่าใช้ฟุ่มเฟือยนะ อืม กำลังดีกำลังเฮงนะครับผมการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างใช้คำพูดว่า ดีมาก นะครับผมปัญหาก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแหละมันจะมีบ้างแต่มันไม่ได้เป็นเป็นเหมือนปกติเอ้ยเป็นเหมือนคนอื่นทั่วไปที่แบบว่าต้องเป็นต้องตายต้องผ่าตัดต้องเป็นโคม่าต้องอยู่ในสภาวะที่แบบว่าเร่งด่วนถ้าไม่ทำวันนี้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องตายวันนั้นต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับมีแต่พื้นฐานของมัน นะ เป็นคนก็ต้องเป็นคนอ่ะคือคือคือเข้าใจไหมคนอ่ะมันก็คนอย่างเงี้ยปัญหามันก็มีกว่าจะลงตัวได้กว่ากว่าทำอะไรที่มันแบบว่าเข้ารูปเข้ารอยได้มันก็ต้องใช้เวลาต้องใช้ทักษะต้องมีการพูดคุยปรับอะไรต่อมีอะไรกันฉะนั้นช่วงนี้ของคุณเนี่ยธาตุไฟนะครับผมเดินไปหาแสงเดินไปหาความเจริญรุ่งเรืองเดินปรับเปลี่ยนทัศนคติเดินเพื่อเพื่อความรวยเพื่อความรวยเพื่อความรวยท่องไว้พี่พี่สนมันสามารถที่จะเอ่ยปากมาบอกได้แต่เพียงว่าเดินเพื่อความรวยเดินเพื่อความเจริญเดินเพื่อความมั่งคั่งนะครับผม